แล้วเราก็มาถึงตลาดแล้วนะทุกคนนี่มองเห็นไหมตลาด ที่จอดรถกว้างขวางมาก
แต่ก่อนแถวนี้นะมันจะเป็นไม่ใช่อย่างนี้นะครับมันจะเป็นแหล่งแบบว่า
รกร้าง
อ่าเป็นรกร้างเป็นเหมือน
ต้นไม้เยอะๆอืม
มีแต่ต้นหญ้าแล้วก็มีขยงขยะเยอะแยะนะครับ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแปลงแล้วครับ กลายเป็นตลาดนัดน่าเดินไปเลย
ทุกคนมันคือตลาดนัดชุมชนวัดกระทุ่มเสือปลานะคะ
อืม
ถึงแล้ว
นี่นะครับเราเข้าสู่ตลาดนัดแล้วเนาะ ตลาดนัดชุมชนวัดกระทุ่มเสือปลานะครับ
มีผักผลไม้ของสดของแห้งเต็มไปหมดนะคะทุกคน แล้วอาหารเขาก็อร่อยด้วยนะ จับ
แต่นี้ก็จะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่นะครับ เป็นตลาดสด
นวีอยากกินข้าวไหม
ไม่นะ
หนูหนูจะซื้อแต่อย่างที่หนูอยากกินไปนะเพราะว่าหนูไม่อยากกินข้าว
อืม ไม่ค่อยหิวอะไรนะ เอาไหมล่ะ เอาก็ได้นะ
ถ้าเอาอันนี้นวีก็ต้องกินข้าว
เออถ้าจะกิน ถ้าจะกินกินแบบนี้เลย
เอาไหม
เอาเอาเอา
เอาอันไหน นี่แล้วกัน เพราะนวีกินข้าวได้
เนี่ยน้ำพริก ปลาทูปลาร้า
ปลาทูปลาร้าค่ะน้ำพริก เอาอะไรอีก
เอานั่นน่ะผักใบเขียวอ่ะ
นี่เหรอ
อันนั้นน่ะเออ
อันนี้แล้วนะ
อ่าพอละ ไม่น่าจะกินหมดละ
อันนี้เอาไหม
ไม่เอา
ไข่ชะอม อยากกินอยู่นะ
จะเอาเหรอ
ใช่
เอาก็เอา
เอาไข่ชะอมอันนึงค่ะ โอเค เดี๋ยวแม่ค้าหยิบให้นะคะ เฮ้ย เราต้องแจกตังค์ได้ไหม ได้ใช่ไหม อุ้ยมีหมูปิ้งด้วยเนี่ย ไปดูดิ ขนมปิ้ง
เอาเหรอ
ซื้อไปกินตอนตอนพรุ่งนี้ก็ได้
เธอจะซื้อไปก็แล้วแต่ซื้อไปไว้กินก็ได้
ขอบคุณค่ะ
ควัน
หมูปิ้งขายยังไงคะ
ขายค่ะแล้ว
ไม้เท่าไหร่คะ
ย่างไม้ละสิบจ้า
ไม้ละสิบ
เอาห้าไม้
ร้อนเลยค่ะ
หมูสะเต๊ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้อยู่ห้อง ซื้อไปก่อน
ห้าสิบบาทค่ะ
ทุกคนดูนะ ว้าว
ขอบคุณจ้า
ค่ะ หมูสะเต๊ะก็มีนะคะ อุ้ยอันนี้ก็น่ากินเนาะนี่ไอ้ข้าวโพดเนี่ย
<laughs>
ทุกคน
อยากกินก็ซื้อ
ไม่เอา ตัดใจมันมันไป เพราะมันทอดทอดเกินไป อุ้ย
ไม่เอาไม่เอา เอาแตงโมไหม
เดี๋ยวค่อยเอา เพราะมันหนัก
เออ
ถ้าจะเอา
โอ้ยแถวนี้ทอดปลาทอดนะครับ
อันนี้เป็นไก่นะคะ อันนี้ก็น่าแทะนะนวี นวีอยากกินมะพร้าวปั่นไหม
อ่ะไป
น่าสนใจ พอเราเดินมาร้อนอะนวีกินไหม
ไม่ค่อยหิวของหวานเท่าไหร่
ถ้างั้นหนูกินนะ เอาน้ำมะพร้าวปั่นนมสดอะค่ะ หนึ่งแก้ว
มะพร้าวบ้าน บ้านอะไร
บ้านเพว
บ้านแพ้วบ้านแพ้ว
บ้านเพว
สาขาตลาดวัดกระทุ่มเสือปลา
ซ่อมมือถือด้วย มีซ่อมมือถือด้วย ไม่มีสระใดตรงนี้ด้วย ตัดผมชายหญิงก็ได้
สาใดร้อยสี่สิบเก้าบาท
เออ ทุบหัวเลย
ซ่อมมือถือ
แล้วก็มีทำเล็บ
เอ้ยถ้าอย่างเงี้ยเขาจะเปิดตลอดนะ เขาไม่ได้เปิดช่วงเย็นนะแต่ถ้าตลาดนัดก็ส่วนมากก็จะมีช่วงเย็น
อืม นวีนวีต้องไปถ่ายเครื่องปั่นแล้วเวลาเขาเทอ่ะมันจะเห็นน้ำมะพร้าว ดูดูเขาใส่มะพร้าวด้วย
อ๋อ ตรงนั้นแล้ว
ทุกคนเราได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะชิมให้ดู
อากาศร้อนนะครับขายดีมากเลยแบบนี้
ขอบคุณค่ะ อันนี้ทิ้งตรงไหน แล้วเราก็มาเดินหาของกินกันต่อนะทุกคน ว้าว
นี่นะครับเราจะพาทุกคนมาเดินดูบรรยากาศตลาดนัดนะครับ
ไก่เกาหลี
อ่ามีอาหารขายมากมายเลยนะครับ นี่ก็เป็นแบบ กับข้าวเลยนะครับพวก
อืมจะเอากับข้าวหรือเปล่าพี่เบียร์
อะไรหลายๆ ไม่เอาแล้วไม่หิวอะไรแล้ว
เอาแค่น้ำพริกอย่างเดียวเหรอ
ใช่
โอ้ยเราต้องกินต้มเล้ง เอาต้มเล้งค่ะ
ไม่มีค่ะมีเป็นกระดูกอ่อนหมู
ใช่ใช่อันนี้อันเนี้ย
เอาอะไรอ่ะ
เป็นกระดูกอ่อนหมูนะคะ ไม่เอาเผ็ดไหม
มันเป็นต้มกระดูกอ่อนหมู
แซ่บอย่าร้อง
กระดูกอ่อนหมูเนาะ
น่าจะเจ็ดสิบบาทนะ ใช่ไหม เอาห้าสิบบาทเหรอ ห้าสิบบาท อันนี้บัวลอยไข่หวานใช่ไหม
น่ากิน
แต่มันก็คือของหวานอะ
เพราะว่าช่วงนี้เลี่ยนของหวานอยู่ <laughs> เมื่อกี้ก็กินโค้กไปแล้ว
เปรี้ยวเผ็ด อือหือ น่ากินมากนะวีเห็นไหม
อืม
แล้วก็ตีนไก่แบบเละๆเลยนะ เดินช่องกลางก่อนไหม ช่องกลางยังไม่ได้เดิน นี่เอาข้าวนี่หรือเปล่า เอาข้าวนี้หรือเปล่า เอาข้าวหอมมะลิหนึ่ง
ส้มตำเจ้าของไปไหนแล้วอ่ะ
เจ้าของเขาเข้าห้องน้ำหรือเปล่า ไปห้องน้ำเหรอ พี่บีเขียนไว้ก่อนไหมล่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาละ
อุ้ยมีอันนี้ด้วยไข่
อันนี้ก็ของหวานนะครับเพียบเลย
ข้าวเหนียวมะม่วงด้วยจ้ะ มีสองสี มีอาหารญี่ปุ่นด้วยนะจ๊ะ ซูชิ มีซูชิด้วยจ้ะ
น้ำเต้าหู้โอ้โห น้ำเต้าหู้หลากสีเลย
อืมพี่จะกินเหรอ
ดูดีอ่ะ
กินได้ อุ้ยขนมอันนี้ก็นะ
อืม
อุ้ยขนมเค้กก็มีนะ อันนี้ว่าจะซื้อตอนกลับอ่ะ มันหนักอ่ะ เขาทำปลาให้เลยนะ ถ้าใครจะซื้อปลา อุ้ยมะนาว เดี๋ยวมาซื้อมะนาวด้วย เนื้อหมู อันนี้อาหารอีสานทั้งนั้นเลย มีไข่มดแดงด้วยอ่ะเธอ
อืมพวกอาหารอีสานพวก
อืม
มีจิ้งหรีดมี ดักแด้เนาะ แล้วก็ผัก
ใช่
ต่างๆ
แนวอีสานอีสาน อ๋อ อะไรนะมะขามป้อม นู่น
โอ้หมูลูกใหญ่แล้ว
ใหญ่มาก
ไอ้บัวนี่เขากินอะไรของเขาอ่ะ
กินเม็ดมัน
กินเม็ดเหรอ
ใช่ พี่มีขนมครกแบบแบบสีอย่างเนี้ย
ขนมครก
แตงกวาลูกอะไร อยากกินอยู่ โอ้ มีเซตส้มตำนะคะ เป็นแบบตำได้เลย <laughs> แกงอ่อมด้วย
เอาไปได้
มันเหรอ อันนี้มัน อันนี้เปรี้ยว เอาเปรี้ยว เอาเปรี้ยว เปรี้ยวอะไรไหม
เอาเออเห็นผลไม้แล้วก็อยากกินนะ
นู่นทางนู้นต้องมีคันตะลุก
นี่เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเอาแบบนี้ไหมอ่ะ
นี่อันนี้แก่แล้ว ใช่ไหม
เอาแบบแกะก็ได้เอาแบบแกะก็ได้ เออ
โอ้
เอานู้น
เอานี่ เอานี่
โอเค ร้านกะเพราร้านนี้ขายดีมากนะทุกคน ใหญ่มาก
แต่เจ้าของไม่อยู่
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เป็นไร
ลูกเท่าไหร่อะคะ ลูกละร้อย เอาไหม
ซื้อไปก็ได้
เอานี่ อันนี้
ซื้อแล้วเราต้องรีบกลับเลยนะเพราะว่าหนัก
ใช่ อันนี้ อันนี้ ทุกคนเราต้องรีบกลับนะคะ เพราะว่ามันหนักมาก เดี๋ยวเราจะซื้อแตงไปสักอันนึง แตงถุงหนึ่ง เอาไปกินกับลูกชิ้น มะนาวไร้เม็ดถุงละยี่สิบบาท อ๋อ
มะนาว
เอาถุงหนึ่งค่ะ แต่มันก็เปรี้ยวเหมือนกันใช่ไหม อ่ะหนูเอานี่เลย โอเคขอบคุณค่ะ ไปค่ะหนัก นี่คือสิ่งที่เราได้มานะคะทุกคน
มีอะไรบ้างดูนะครับ หลายอย่างเลย
ไปหลายอย่างอะถือไป หนักมาก
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวไป
แล้ววีอยากซื้อลูกใหญ่ก็แบบนี้แหละ จริงๆหนูอยากได้เสื้อไปใส่ในห้องนะ
โอเคทุกคนเราเดินทางกลับกันแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะไป bye bye ทุกคนตรงนั้นดีกว่า มันมีของใช้แบบนี้ขายด้วยนะ
ตรงนั้นเราขึ้นได้เหรอ
ต้องเดินออกตรงนี้
แล้วก็ออกได้แค่ตรงนี้น่ะ
ใช่ตรงนั้นมันเป็นแบบว่าขึ้นไม่ได้แล้ว
เออ ทุกคนสนุกสนานมากเลย
นี่นะคะชื่อตลาด
เธออยากลองเดินไหมเอออยากลองขึ้นไหมแบบเนี้ย
ไม่
<laughs> ดูเด็กๆสนุกสนาน
ดูหุ่นฉันก่อน
เดี๋ยวถ่ายเด็กๆหน่อยดิ
ทุกคนเดี๋ยวเราขอจบคลิปตลาดนัดวัดกระทุ่มเสือปลาแถวบ้านเราแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย